สงสัยอันพวกกวางพวกอันนี้จ้ะ มันมากินแล้วมันนั่น เตะถิ่มมนหมดหลายอยู่ พวกสัตว์ป่าก็กินคือกันเนาะจ้ะพวกกวาง
Nå står jeg i hele natten hvis du skal ta alt dette.
เนี่ย ห้อยยังเสีย ว่าเป็นกวางแล้วเนี่ยมากิน น่ะเห็นบ่ โอ้ย ยับไปอีกจ้ะ โอ้ย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เก็บไปหลายบัดย่ามล่างนั่นแหละ <laughs> ย่ามเก็บก็อยากได้หลายอยู่จ้ะ ย่ามล่างก็ ขาดล่าง ดอกงามงามพี่น้อง อ่อนซ่อนดอกงาม
Jeg har et hansker, så kan jeg hjelpe deg å plukke.
ดอกเอาดอกบ่เอานะจ๊ะ มันหลาย หลายแห้ง ดอกเถาแห้งก็บ่เอานะจ๊ะ อุ้ยมันซ่อน เหลืองเต็มป่า งามเลยจ้า นี่จ้ะนี่ไต่ ไม้เห็นบ่พี่น้อง ง่าไม้แห้ง งัดทั้งงัด โอ้ยกล่องก็ได้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณยายโดนัทสตอรี่นะจ๊ะ พอกันในป่าอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ เลิกงานแล้วจ้ะ เลยมาแวะเบิง ไปหาเห็ดจักหน่อยเนาะจ้ะ ไปจะไปลุ้นกับยายโดนัท จ้าเขามากับพ่อเห็ดมันปู พูนดอกหนึ่ง มองเคยเอาจ้ะพี่น้อง เก็บกันเลยจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง ไต่หญ้ามอด อุ้ยดอกบางไงบ่ได้มาโดน อ๋อขาปาดเบิ่งจ้ะ ขา นี่ยายโดนัทเก็บกองไว้ ตัดขาเทียเดียวเนาะจ้ะ สวยงาม นี่แต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มันมันมัน หมูแหลกแหกมันเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยอยู่ใต้หญ้ามอดจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ขึ้นนะ Ikke bare den. Hinne. Takk kantalan også. Full. Full kantalan også full. Takk kantalan også. I mean den er takk kantalan sånn. Ja. Masse, masse.
Det er steinsopp, finner du ikke?
Nei. อุ้ยคือดอกไม้ค่ะพี่น้องเบิ้ง งามบ่จ๊ะ สุดยอด งามๆเลยจ้า เก็บกันต่อจ้ะ แฟนยายโดนัทว่าเต็มเลยว่าสัน <laughs> เพิ่นไปย่างเลาะเบิ่งเนาะจ้ะ เก็บกันเลย สวยๆ งามคักงามเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งขาพี่น้อง เลี้ยงเต็มป่าเลยจ้ะ ทุกมื้อก็บ่มีเวลาเข้ามาเนาะจ้ะ ดีนะมื้อนี้มีเวลา นิดนึงแวบมาก่อน ออกหลายเห็ดอยู่จ้ะแต่ว่าเก็บเห็ดนี่ก่อนเนาะจ้ะ เห็ดหนังแกะนั่นก็เห็นหลายอยู่ หนังแกะหนังไก่น่ะจ้ะ มีแต่เห็ดแสบๆออก แต่เห็ดเพิงหวานเพิ่นบ่เห็นพี่น้อง จ้ะ เห็ดเพิงหวานนั่นแฟนยายโดนัทว่าโอ้มันออกหลายมันเน่าสิหมดเพิ่นนะ ฝนตกหลายเนาะจ้ะ เน่าก็สิเฮ็ดจั่งใดแล้ว มันฝนตกมันกะ มาบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องนี่อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะ อุ้ยอ่อนซ่อนขาเบิ่งเนี่ย ขาแม่ อืดเบิ่งพี่น้อง ขาเห็ด ปานขายายโดนัท Dette kvitter og ikke
Ja,
gå for det.
Fokus opp.
Jeg ser ned opp.
Ja, her borte er som ikke kommer bak der, så. <laughs> Det er jo fullt.
ปานนั่นดอกไม้ ดอกงามค่ะพี่น้องเบิ่ง ใหญ่ๆ ยายโดนัทมักผัดกินจ้ะ ยายโดนัทก็สิเก็บไปให้เพิ่นนะจ้ะ ผู้เฒ่าเนาะจ้ะ เพิ่นก็ไปเก็บบ่ได้ ก็มักซื้อ เดี๋ยวสิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่นะจ้ะดอกน้อยๆจั่งซี้บ่เอา ไว้ให้มันใหญ่จ้ะพี่น้อง ว่าดอกซ้ำนี้เอาได้ กำลังกิน ยังจะให้ไต่หญ้าหมด เก็บข้าวเดียว2 โล 3 โลเลยจ้ะพี่น้อง ประมาณ มันหลายแห้ง แต่ดอกใหญ่พอ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าวิดีโอสิเป็นยังไงให้แฟนได้โดนัทถือกล่องให้ พอดีแล้วยางขึ้นมา ก็เลยว่าซอยถือกล่องให้เนี่ย อยู่แต่หญ้ามอดนี่ยังหลายเลยจ้ะดอกน้อยๆเต็มอยู่ เลยให้ใหญ่จังมาเอานะจ้ะ ดอกนี้เนี่ยพี่น้อง ดอกไม้ <laughs> ไงคักไงเนี่ย อันนี้ยายเดี๋ยวนะเก็บมากองไว้จ้ะ เพราะว่ามันมองไปเอามันเอาอย่างแล้วจะมันเป็นขางเหว
Oi. Nå kom opp noe.
ก็มองนี่สิเกิดหลายที่พี่น้อง พี่กายยายโดนัทเก็บแล้วตัดขากองไว้จังซี่จ้ะ จังว่ามันแพร่หลาย
Ja, men her skjer.
ทุ่มfor batteri
Det er derfor det er veldig mørkt bilde, så vidt jeg ser. Skal vi se.
เมื่อกี้พี่น้องประมาณ3 โลได้ยายโดนัทเก็บแป๊บเดียวเอง ยังบ่ทันได้หมดเด้อจ้ะเนี่ยเฮาก็สิได้ครึ่งหนึงแต่ว่าแบตหมดจ้ะแบตเหลืออยู่ขีด2ขีด จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนี่เด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคนที่ติดตามยายโดนัทอยู่แล้วขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าหมานๆจ้ะพี่น้องทงบักไง